แนวทางลาวพัฒนาคือเก่าครับ กับฮานอยพี่น้องรวบยอดใบเดียวเลย เด่น แปดศูนย์สองอ๋อของปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชครับ เด่น แปดศูนย์สอง ปูให้สองตัวมี แปดศูนย์ แปดสอง ศูนย์สอง สามสอง สามศูนย์ สามแปด ครับ สามตัว แปดศูนย์สอง และ ศูนย์ศูนย์แปด โอ้ปูนี่อาจจะมีเบิร์นดีปูแถมแถมนะ อาจเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยรอบปกติพิเศษและ วี ไอ พี หรือว่าท่านมีรอบอื่นที่สามารถเล่นทั้งวันครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ